ขึ้นแล้วก็ไปร่วม เออครับเชิญครับ อ่ามีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงอีกเนาะเป็นเพียงเป็นเพศนะครับขอบคุณครับอ่าเชิญครับเสร็จจากนี้ไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับมีผู้ใจบุญเปิดโรงทานเอาก๋วยเตี๋ยวมาบริการอีกแล้วนะครับอ่า ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเมื่อแล้วจากนี้ ก๋วยเตี๋ยวมีนะครับ อ่าถือว่าเข้าไปร่วมถวายเพลนำเลยเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เฮ็ดบุญหลายต่อลบหลายรอบเนาะแม่นบ่ครับ เห็นดาวาได้เพื่อนไปอยู่ไสวะ ฮะไปอยู่ไสบ่เห็นเจ้า คือหลีอยู่บ่ บ่เห็นแล้วคนหลายแน่บ่ทั่ว อ่าแถวกระสันเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับก็เป็นอย่าง มาที่นี่กันวัยรุ่นเด้อบัดวัยรุ่นเหลือน้อย <laughs>
พี่นางปลูกข้าวโพดมาจาก
เอาผู้กองชำนาญให้ว่าเซลสายหมู อดไปเลย
ลอยโลกแล้วใจบดี
ใจบ่ดีเอาแหละ โอ้จะว่าแม่เว้ยผู้ถือไม่ว่าเซลล้างหมูนี่
ถือแม่เอาลังไปดื้อ
เอ้ยสิ่งตาหน่อยอยู่นี่เว้ย
พี่น้องเขาลังไป ใจบดี
เอาบ่เป็นอย่างหรอกอ้าวบ่เป็นอย่างให้แต่พี่น้องได้นะ ผมก็อยากดอกให้แต่พี่น้องได้ทุกคนทุกคน
เพื่อน อาจารย์เดี๋ยวเราโบสถ์วิหารเลยเด้อ
ครับ ครับบอกไว้
โบสถ์วิหารไปอาจารย์เขียนอ่ะ
อาเชิญครับ อ่าหนุ่มสาวเหลือน้อยที่นี่ไปหนุ่มสาวเหลือน้อยรอบนี้แล้วจะหมดแล้วครับ เชิญนะครับ วัตถุมงคลนี่เป็นอธิษฐานจิตขึ้นนะครับโดยพระเกจิอาจารย์หารูปนะครับ ตั้งปกอธิษฐานจิตเป็นที่ร้อยโอ้พญายเลื่อน อ้าวนี่ก็ รุ่นเหลือหน่อยเนาะ <laughs> ผมกับอาจารย์ปอกหลิงมึงแล่งอยู่เรื่อยได้อย่ามันเหมิด <laughs> เออ
เอาแต่พวกเอามาได้เขาอยู่บ่นี่
บอกก็เขาให้ให้นั่งก็นั่งเขาสั่งให้นั่ง
เออพี่เอกบอก
ธรรมดาเลย
ว่ากัน ศิษย์ผู้ใกล้ชิด